สวัสดีครับวันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคย ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ ทำปกหนังสือแบบ 3D ด้วย Canva ซึ่งเคล็ดลับอันนี้ ไม่มีใครบอกนะต้องหากันเอง นะครับวันนี้พอดีหาได้แล้วนะหลังจากที่มีหลายท่านสอบถามมานะครับเดี๋ยวเรามาตอบ โจทย์ข้อนี้กันนะครับว่าทำยังไง ให้เราเข้าไปที่ Canva ใช่ไหมครับ เข้า canva.com แล้วเข้าสู่ระบบ แล้วก็ดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ แล้วเราก็เลือก Gmail ของเราโอเค เลือก Gmail ที่เราต้องการเนาะแล้วเราก็เข้ารหัสผ่าน คลิกถัดไปเราตั้งแต่เริ่มต้นกันเลย นะครับ ขอบคุณท่าน เสนีท่านสมบูรณ์นะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้ค้นหาตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่ Presentation นี้กันก็ได้นะครับ หรือเราไปเลือก A4 แนวตั้งก็ได้A4 แนวตั้ง อันนี้เป็นการทำปกหนังสือ พอ A4 แนวตั้งเดี๋ยวเราก็ไปเอารูปมาเราไม่เอารูปนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะเอารูปนี้ก็ได้ นะเอารูปมานะครับ เราวางไว้ พอวางเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เซฟเป็น JPEG เนาะPNG นะครับ เราก็ดาวน์โหลดนะคลิกที่พอเราได้รูปปกทำแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้วผมเอาสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ สร้างปก 3D ด้วย เอาสักหน่อยเนาะ ไม่ต้องรีบ ผมว่าได้เรียบร้อย เราไปอัปโหลดนะ เอารูปภาพของเรามาใส่หน่อย นะครับ ถ้ามันเกินไปก็ดับเบิลคลิกแล้วขยับลงมาให้อยู่ในวงกลมก็เสร็จแล้วนะอันนี้เราก็ไปทำการเซฟ นะครับดาวน์โหลด ให้เป็นไฟล์ PNG นะแล้วเราก็คลิกที่ดาวน์โหลด รอสักครู่นะครับ กำลังดาวน์โหลดเรียบร้อยละ พอขึ้นเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ได้ แล้วเราก็จะไปสร้างไฟล์ใหม่ก็ได้นะ สร้างไฟล์ใหม่แต่นี้ผมทำตรงนี้ให้เห็นก็แล้วกันครับผมเพิ่มหน้าเอา เนาะแล้วก็ตรงนี้ ผมก็ไปอัปโหลด นะครับคลิกอัปโหลดไฟล์ นะที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คืออันนี้เนาะเราคลิกที่ Open ไฟล์ตรงนี้ก็จะมา พอเมื่อไฟล์มาเสร็จนะครับ เราก็ลากมานะ ลากมาวาง นะครับจะไม่เต็มเหมือนครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกจะมาเต็มเลยครั้งนี้เราบอกเอามาแค่นี้นะครับเราก็อาจจะขยายให้มันใหญ่หน่อยก็ได้ นะครับ พอขยายเสร็จให้เราคลิกที่รูปภาพตรงนี้แหละครับที่สำคัญ มันจะเป็นคำว่าตกแต่งภาพถ่ายกับแก้ไขรูปภาพ ถ้าเราคลิกที่ตกแต่งภาพถ่ายตรงนี้ นะครับ เราจะหาคำว่า ดูตรงเอฟเฟกต์นะจะไม่มีคำว่า mock up เนาะจะไม่มีคำว่า mock up หรือถ้าเราคลิกที่แอป นะครับ คลิกที่แอปแล้วเลื่อนหา คำว่า mock up ตรงนี้เห็นไหม mock up ตรงนี้ ก็จะคือสมาร์ทโฟนลายพิมพ์เครื่องแต่งกายนี่เห็นไหมเราเอาไปทำลายเสื้อก็ได้นะ mock up ตรงนี้ เสร็จแล้วจะไม่มีคำว่าหนังสือ เห็นไหม จะไม่มีคำว่าหนังสือเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ พอเราคลิกที่รูปภาพให้คลิกที่ตกแต่งภาพถ่าย นะครับ ตกแต่งภาพถ่าย เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า mock up ตรงนี้นะคุณกำลังใช้เครื่องมือตกแต่งภาพถ่ายเวอร์ชันใหม่หากต้องการใช้เวอร์ชันเก่าไว้คลิกที่นี่เราต้องกลับไปใช้เวอร์ชันเก่าถึงจะมีเครื่องมือนี้ เห็นไหมครับเคล็ดลับตรงนี้ไม่มีใครบอก ต้องหาเองนะต้องขอบคุณแรงบันดาลใจจากท่านเสนีกับท่านสมบูรณ์อีกครั้งนะครับในกลุ่มไลน์กันเมื่อกี้นี้ คลิกที่นี่นะครับ นี่ จะมีการใช้เครื่องมือตกแต่งเวอร์ชันใหม่ต่อไปเปลี่ยนกลับเป็นเครื่องมือต่อไปเพราะนั้นถ้าเรากลับไปเครื่องมือเก่านะเครื่องมือเดิม แล้วจะกลับเครื่องมือใหม่ก็ใช้วิธีเดียวกันนี่นะเหมือนกันนะครับเราก็คลิกที่เปลี่ยนกลับเป็นเครื่องมือ เดิม สังเกตตัวนี้จะเปลี่ยนไปเป็นคำว่าอะไรแก้ไขรูปภาพ เมื่อกี้เราเป็นตกแต่งภาพถ่ายใช่ไหมตอนนี้จะเป็นแก้ไขรูปภาพ พอเราแก้ไขรูปภาพเสร็จแล้ว นะเราเลื่อนดูนิดนึง เราก็คลิกที่แก้ไขรูปภาพ นะครับพอคลิกแก้ไขรูปภาพเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า Smart Mockup ละ ตัวนี้สำคัญ นะครับ จะมี Smart Mockup เพราะถ้าอันเดิมไม่มีนะครับ ถ้าเป็นตกแต่งภาพถ่าย จะไม่มี ถ้าเป็นแก้ไขรูปภาพนี่จะมีเราก็คลิกที่ดูทั้งหมด Smart Mockup ดูทั้งหมด ก็จะปรากฏ นะ อันนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะแยะเลยนะครับทำเสื้อทำแก้วน้ำได้หมดเลย นะผมเลื่อนให้ดูก่อนก็ได้นะครับเนี่ยโอ้โหทำเป็นลายแก้วน้ำทำเป็นอะไรได้หมดเลยเห็นไหม โอ้โหนะเก็บไปกลับไปใช้เวอร์ชันเดิมจะทำได้อะไรอีกหลายอย่างนะครับเนี่ยแก้วน้ำอะไรก็ได้ ให้เรามาหาคำว่าหนังสือนะครับ นี่หนังสือ ให้เลือก book 6เลือกแบบ book 6นะ เราคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วรอประมวลผลสักครู่ เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมมาละ นี่แหละครับก็ทำเป็นปก หนังสือแบบ 3D โดยมีเคล็ดลับแค่นิดเดียวตรงนี้เองนะตรงนี้นะครับเป็นแก้ไขรูปภาพไม่ใช่ตกแต่งภาพถ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคลิกตรงนี้อีกครั้งถ้าเราจะไปใช้เวอร์ชันใหม่เดี๋ยวก็เราก็เลือกเอานะครับแล้วแต่เราจะถนัดตรงไหนเนี่ยเรียกคืนค่าเริ่มต้นนะครับโอเค นะเสร็จแล้วเราก็บันทึก นะก็แชร์ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเอาไปใช้งานได้เลย เป็น ปก หนังสือ 3D ด้วย Canva นะเคล็ดลับอันนี้ ก็บอกกล่าวกันไว้เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปดีๆจากครูวัยเก๋าต่อไปนะครับสวัสดีครับ